One, two, three, come on! Come on, come on.
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม โอ้โห แน่นๆเลยครับ ดูครับสองมือ พี่ต้อมสองมือนะครับ โอ้โห เยอะจัด อลังการมากครับผม อะไรจะเยอะขนาดนี้ จับจนเมื่อยเลยนะครับ
แมงจีนูนตัวใหญ่ครับ
โอ้โห อวบๆอ้วนๆเลยนะครับ มาเด้อครับพี่น้อง เตรียมเครื่องทอดแมงจีนูนครับผม กระเทียมครับผม นี่มา ไปขึ้นตู้มาไป มันเหลือหมู นี่นะครับผมแมงจีนูนของเราครับ โอ้ เยอะมากเลยครับ ไปแป๊บเดียวนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ Test test ปนาดว่ะ
One, two, three, come on!
เด็ดหรอเด็ด สุดยอด
Tiếp nữa. Tiếp nó nó, tiếp đây đó. Mà tới
ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มาผัดเครื่องให้หอมก่อนนะครับ
បាទប្រាប់តមនេះតែហូបហើយភ្លៀងទៅលើความមួតกว่า ว่าวิวครับภูมิคือวัดตะกบาล
มาแล้วครับผมจานใหญ่เลยนะครับ
ยกมาเราถึงใบ ใบเนาะ
ไปเอาเลยเลย
ไหนเองครับ
ขั้นตอนสุดท้ายครับผมรสดี เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แมงจีนูนทรงเครื่องครับผม
อืม
โอ้ จานเบอร์เรอเลยนะครับ โหจะใส่หมดไหมเนี่ย โอ้โหเครื่องที่ผัดไว้หอมมากเลยครับผม ให้พี่ต้อมลองชิมฝีมือผมดูนะครับผม
กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับ
แต่นาทีนี้ต้องเข้าแล้วล่ะครับผม ห้าทุ่มกว่าไปแล้วครับผม
อืม
เดี๋ยวนะ
อื
พอได้อยู่พอได้อยู่ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวรอบดึกครับผมห้าทุ่มกว่าไปแล้วครับ
อืม ใครทำมา
<laughs> อยู่บ้านเซียนนงนะครับผม
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โหจานใหญ่เลยครับจะกินหมดไหมเนี่ยสามคน โอ้โห เครื่องเน้นๆเลยนะครับผมหอมมากครับ
อร่อยจริง
อืม
หนึ่งปีมีกินครั้ง
ฉ่ำๆเลยครับผม
ของป่าหนึ่งปีมีครั้ง
อืม
ห้องกระติมของ
แมงกินูนี่สุดยอดจริงครับ อร่อยมากครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ